มีเรื่องเล่านะครับ มีคุณยายโบกแท็กซี่จากลาดพร้าวนะครับ ช่วงที่มีงานอุ่นไอรักนะครับ สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์นะครับ โบกไปที่เสือป่าถนนเสือป่าลานพระรูปนะครับ ตรงลานพระรูปนะครับ ตรงบริเวณนั้นนะครับ เจ้าที่ ก็จัดเป็นพื้นที่จอดรถแท็กซี่อำนวยความสะดวกอย่างดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีครับ ทุกคนก็แต่งชุดไทยนะครับ แต่งชุดไทยใส่ผ้าถุงไอ้สบายเฉียงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมรับคุณยายอายุประมาณแปดสิบกว่าๆนะครับ อืม ไปที่งานนะครับ ยายแกโบกจากลาดพร้าวไปที่งานเนี่ยครับ แกไปคนเดียวแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆที่นู่นแกว่าอย่างนั้นนะครับ และทีนี้ พอไปถึงที่งานนะครับ ผมก็จอดตรงจุดที่เจ้าที่จัดเป็นจุดจอดรถรับส่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกมีเจ้าที่อำนวยความสะดวกอยู่แล้วนะครับ คุณยายแกก็ลง จ่ายตังค์ผมเสร็จเรียบร้อยก็ลง แล้วทางผมยังไม่ได้ขึ้นรถครับ ผมก็มองหาผู้โดยสารคนอื่นๆต่อไปนะครับ รับเงินจากยายเสร็จเรียบร้อย คุณยายแกก็ยืนอยู่ข้างๆรถอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วแกก้าวขาเดินออก เดินออกไปนะครับ ความหมายก็คือผ้าถุงแกน่ะชายผ้าถุงแกน่ะหนีบอยู่ในประตูประตูหนีบอยู่นะครับ อ่า พอแกเดินออกไปปุ๊บผ้าถุงก็หลุดพลึดออกไปเลยนะครับ คนแถวนั้นก็กรีดกันให้ว่อนเลยนะครับ อืม มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินมาช่วยเอาผ้าถุงแกห่อ ห่อให้แกนะครับ ปิดให้แกนะครับ แกบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ยายก็แก่แล้วแหละ อ่า ช่างมันเถอะลูกหลานเอ้ย แกก็ว่าอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องนี้ก็กำลังอยากจะบอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังครับ โดยเฉพาะท่านผู้หญิงที่ใส่กระโปรงยาวๆนะครับ นักศึกษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เวลาเราขึ้นบันไดเลื่อนหนีบบันไดหรือเปล่า หรือขึ้นลิฟต์อะไรอย่างนี้ออกจากลิฟต์นะครับ แล้วก็ขึ้นลงรถ ขึ้นรถลงเรือนะครับ ต้องระมัดระวังครับ ด้วยความเป็นห่วงครับ ขอบคุณครับ